โอ้ยก็หลายขนาดนี้มันเผา มันเผาธาตุเมืองเก่าเนาะ งานบุญธาตุเมืองเก่าหรือว่าธาตุศรีโคตรบองถ้าบ่มีข้าวหลามปิ้งไก่มันเผาถือว่าบ่คักเนาะนี่ ข้าวหลาม บ่นี้เป็นทางสามแยกเนาะ เป็นโซนขายข้าวหลามปิ้งไก่โดยเฉพาะเลยนะ ขายข้าวหลามปิ้งไก่ สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนเนาะ มื่อนี้เบาซอนอยู่ที่เมือง Thakhek คลิปนี้ จะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวนะงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ ประจำปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเนาะในการเปิดงานบุญ วันที่ยี่สิบหกเดือนมังกร ปีสองพันยี่สิบเอ็ด โซนนี้เป็นโซนทางด้านนั้น ทางวัด โซนนี้เป็นโซนทางบ้าน ม่วงสุ่มเนาะ เราสอนมาได้ทางบ้านม่วงสุ่ม สองทางก็จะมีร้านขายเครื่องครับ มีร้านอาหารขายเสื้อผ้าขายของกิน ปีนี้เพิ่นบ่ได้จัดใหญ่เนาะ เพิ่นจัดแบบธรรมดาธรรมดาตามฮีตตามคองบ่มีการพบงาน บ่มีวงดนตรีบ่มีการขายเหล้าขายเบียร์ วันนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐของการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ผู้คนก็ยังบ่ทัน บ่ทันหลายเทื่อเนาะ สองฝาทางก็มีห้างฮ้านที่เขาเจ้ามาลง อันนี้เป็นฮ้านสัตว์มังโก้ง อันนี้เป็นร้านขายเกิบเนาะ ขายเล่ขายเล่คู่สิบห้าพันกีบ
เกิบเล่จ้าสิบห้าพันกีบจ้าซื้อสองคู่แถมทุกอย่างไงจ้า ใส่ทุกอย่างน้อยมันบ่เบิดเด้อทุกอย่างใหญ่ใส่
ปีนี้รู้สึกเงียบเหงาหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> คนก็บ่หลายห้างฮ้านก็บ่อยากหลายปานใด นี่เป็นร้านขายขนม ขนมเป็นตาแซ่บขนาดนี้ ผู้ใดมาเลาะงานต้องใส่ผ้าอัดปากเนาะเพื่อป้องกันการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า เนาะ ไปร้านขายโอขายคันเนาะเอาไว้ไปลงวัดลงว่าตักบาตร โซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะขายเครื่องนุ่ง ตอนนี้เราเที่ยวชมเบื้องด้านนอกก่อนจักหน่อยมาสอนที่พาพี่น้องเข้าไปเที่ยว ชมด้านในของ เดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ อันนี้เป็นประตูใหญ่นะคนเปิดประตูแล้วประตูเข้าไป ในเดินพระธาตุเนาะ เลาะโซนด้านนอกก่อน เจ้าน้อยยังเข้าไป ทางด้านในอ่ะ
มากหน้าหลายตา โดยเฉพาะก็คือองค์ตนญาติโยมชาวเมืองตะแคกเหล่านี้ที่ว่าเคย
โซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะขายเครื่องนุ่งเด็กน้อย ส่งตัวสาวพันตัวสามสิบห้าพัน มีร้านขายกระแลม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ
เมื่อยโชว์เลยนี่ ได้ยังละ
พี่น้องเราเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบอง ประจำปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้เงียบเหงานิดนึงเนาะ อันนี้ร้านขายปิ้งไก่ ร้านขายปิ้งไก่ ผมมีข้าวหลามไว้
ข้าวหลามอยู่
ผมมีเนาะ
ไก่ Thakhek
โซนนี้จะเป็นโซนขายข้าวหลามปิ้งไก่เนาะขายมันเผาเนี่ยก็หลายขนาดนี้มันเผา มันเผาธาตุเมืองเก่าเนาะ งานบุญธาตุเมืองเก่าหรือว่าธาตุศรีโคตรบองถ้าบ่มีข้าวหลามปิ้งไก่มันเผาถือว่าบ่คักเนาะนี่ นี่มันเผาพี่น้องนะ มันเผามาเกี้ยง ไข่นึ่ง ข้าวหลามนะอ๋อ ข้าวหลาม ข้าวหลามมักถั่วดินสาลีต้ม อ๋อข้าวหลามปิ้งไก่
ซื้ออย่างไร
เป็นตาแซ่บขนาด <laughs> เลาะเบิ่ง ในข้าวหลามเนี่ย อ๋อเป็นกระตา ข้าวหลามปิ้งไก่งานทานเมืองเก่านะ สุดยอด มีมันเผา
ข้าเห็ดข้าวหลาม
ให้ข้าวหลามก็ มาย่างมาเนี่ย
ข้าวหลามปิ้งไก่ ข้าวหลามปิ้งไก่ปิ้งอะไรปิ้งไก่เนี่ย
สิบห้าพัน
โอ้ขามันเนาะ สิบห้าพันกีบ โอ้มีแต่แนวมีแต่แซ่บ อันนี้เมี่ยงบ่
เนี่ยแนม
แหนมแหนม อันนี้แหนม ถุงละสิบพันกีบ หมักถั่วดินมันเผาเนี่ยอ๋อ บ่อนี้เป็นทางสามแยกเนาะ เป็นโซนขายข้าวหลามปิ้งไก่โดยเฉพาะเลยเนี่ย ขายข้าวหลามปิ้งไก่ คั่วมี่ แต่ละปีอยู่จุดนี้คนก็จะมาขายข้าวหลามปิ้งไก่นะ ใครอยากได้ข้าวหลามปิ้งไก่ต้องมาจุดนี้เนาะ มันเผาก็หลายเลย มันเผา จะขายมัดเท่าไหร่มันเผาเนี่ย
มัดน้อยก็มีมัดสิบพันก็มีไอ้
ว่าตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่นะว่าสามสิบแหละ
โอ้ตัวใหญ่สามสิบพัน
เพราะว่ามันมีสิบโล
อย่างเลาะครับ ข้าวหลามปิ้งไก่ลายขนาดนี้ก็ หอมเป็นตาแซ่บขนาด อ๋อปิ้งไก่หอมเนาะแม่เนาะจะแซ่บแท้ บายดีไอ้ <laughs> มาขายเครื่องว่าปีนี้ แต่ละปีก็มาบ่
แม่น แต่ละปีก็มาอยู่นี่
มันคือบ่เห็นหาก็เห็นปีนี้
ว่า
<laughs>
ปีใดก็อยู่นี่แหละ
หาก็มามื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อ คนบ่หลายเนาะปีเนาะ
เออ
เออ
ชอบไปจัดใหญ่เนาะ
มายอมมาแย่มอยู่ <laughs> เลย
ชอบบ่มี ลำวงบ่มีหมด
<laughs> เลาะปะ มันเผาหลายขนาดว่ามันเผาข้าวหลามเนาะกำลังเริ่มมา
บ่
โอ้สบายดีแม่
ลาบใหญ่
<laughs> เจอเจ้าอีกแล้วนี่
ฮะ มาเลยซื้อเลย
สวรรค์ก็เจอ Thakhek ก็เจอเนาะ
เออ
หาก็มาบ่
ถ้าอยู่ห้าง หาก็มาฮอด
โอ้
<laughs> ถ้าอยู่ห้างก็เจอเนาะ <laughs> ลงเฮือก็เจอ
โดย ข้าวหลามมันเผา
เออกระลามเขาไม่สะเพือกได้นี่
ผู้ใดมาเลาะงานบุญมาอุดหนุนช่วยแม่เพิ่นได้เนี่ย
ซื้อช่วยนี่แหละมาอุดหนุนนี่แหละ
<laughs>
อยู่ที่กกจานประหารใจนี่
กกจานมาหานใจ อยู่แคมกกจานเนาะนี่
กกจานประหารใจเด้อ
<laughs> พ่อค้าแม่ค้ายังบ่ทันหลายมื้ออื่นมื้อฮื้อน่าจะเต็มนะ ปากทางเบื้องนี้เป็นร้านขายเฟอ ขายข้าวเปียก เราจะเป็นบอนจอดรถเนาะ ทางด้านหน้าเป็นเดินเตะบาน มื้ออื่นมื้อฮื้อมีการแข่งขัน กีฬาหลายประเภทนะเป็นต้นว่ามีเตะบานบานส่งนะ กระต้อ ภาพบรรยากาศ ปีนี้คนบ่หลายเนาะ ย้อนการระบาดของพยาธิโควิดนะ เป็นไฮไลท์สิ่งหลายแนว
พอแน่ <laughs> มาเนี่ยถ้าไปซีมเลย ไข่ปิ้ง สี่ร้อยห้าพันค่ะ
ข้าวหลามปิ้งไก่ เดี๋ยวเอายางเข้าไปส้มเบิ่งบรรยากาศข้างในกันจักหน่อยเนาะ เอ้บรรยากาศอยู่ภายในเดิน องค์พระธาตุโคตรบองเนาะเป็นประดับประดาสวยงามขนาดพี่น้องเลย เอ่อ
สาธุ
บรรยากาศอยู่ภายในเดินพี่น้องเลย
ตามมาด้วยท่านศรัทธาของไม่ออกชื่อว่า
ตะเวนตกดินไปแล้วตอนนี้เนาะ ความมืดกำลังจะคืบคลานเข้ามา
ไม่ออกอุ่นใจมาจากมาจาก อ๋อ ชาตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสา
ตอนนี้ก็มีผู้บ่าวผู้สาวพากันมาถ่ายรูปมาเซลฟี่เนาะ
ธุข้าพเจ้าให้ไหลมาพวกเขาทุกจะบกทุกจะลงจงอย่าเหี่ยวคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรักสิ่งคำว่าใจทุกคนอย่าทุกจนเงินในเงินบาทให้หลักมา
ทักบ่ออกแสงเพชร เออแสงเพชรสุภสร วัดสังแขกบ่
เงินดอลลาร์ให้นั่งเข้าศรัทธาของไม่ออกอุ่นใจ มาจากเมืองไซเสถานนครหลวงเวียงจันทน์มีปัจจัยมาร่วมโมทนา อุปถัมภ์คำสู้ที่ภาคความใส่กาเป็นจำนวนปัจจัยอยู่หนึ่งแสนเกตหนึ่งแสนเกตบางองค์เจริญพรในหรือว่าจะขึ้นไปกราบอธิษฐานประทับเมืองเก่าเอาแล้วไปจะลงมาวัดของเจ้าแขกอาจจะเป็นความสะดวกสบายของบรรดาศรัทธาองค์ญาติโยมหน่อยเด้อ
การที่ได้ มีพระสงฆ์
อามัดแขนให้ทางหลานสาวเราเด้อมัดแขนทางหลานเรา
ตอนนี้พี่น้องชาวเมือง Thakhek เราพากันมาเลาะมาเที่ยว
อาบัดนั้นมือสุดสาธุหลวงพ่อเป็น
พาลูกพาหลานเนาะพาสู้พาแฟนพี่น้องมาเลาะมาเล่น
ฝาก อายืดแขนลงมาแขนจะมาให้ครูบา
บรรยากาศคึกคืนเท่านั้น
โดยบ่ได้นัดหมายกันเนาะ
เป็นมัดแขนให้ เออเอา
ที่สอง
ให้ครูบาเป็นมัดแขนให้เด้อวันนี้เด้อ
ด้วยเอหิ
อ่าให้ก็ มีความสุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธิยาสุราให้เป็นเป็นได้เป็นเรื่องที่ดีในพ่อในแม่เด้
กิเลสทั้งปวง
อ
ผู้บ่มีราคะโทสะโมหะ
อ่ามันได้พ่อมันได้พ่อเด้อเอาพ่อผู้เดียวเด้อมันก็ดีมันก็ดี
สำหรับท่านยิ่งผู้ที่จะขึ้นไป
มันก็ดีเข้า
สักการะบูชาองค์พระธาตุต้องได้มาเปลี่ยนสิ้นผู้ใดนุ่งส่งมาต้องมาเปลี่ยนสิ้นอยู่นี่เนาะเพิ่นห้ามนุ่งส่งขึ้นไป
ให้เจ้า ขอให้ได้ ทางวัสดุ
ไหว้พระธาตุเนาะ
ศีลห้า
ที่จะได้
เต็มเนาะอาจารย์เต็มดวง
ให้ได้ดีแห้งเข้าหันมันเงินมันมีความประกอบความต่างเด้
เมื่อเป็นจั่งดีว่าจะ
อ
แสดงธรรมเนาะเห็นว่าบ่ควรแล้ว
แต่ว่าผู้ใดที่ว่า
พระสงฆ์มาหลาย
ได้เห็นได้เพิ่ง
เลยได้
หา
ย่อ
ไปโยน
ปฏิโมกข์
อยู่ว่าเป็นให้กันเนาะ
ละธรรม การ
พวกพวกแล้วก็
ศีล
อยู่นั่นจะพูดองค์ตัวเฮาเสีย
ในอัตว่า
สายใด
ขันติปรมังตโปติภิกขัง
สายมา ก็คืออยู่นั่นไปพุทธีทาน
ขันติ บ่มีขันติ
อ่า
บรรยากาศทางด้านลุ่ม
ความอดทน
ขององค์พระธาตุเนาะ
ว่าเราจะเฮ็ดเวียกงานหน้าที่การอย่างใด
ร่วมโมทนาทานกับเพื่อน
เท่าก็จะประสบผลสำเร็จได้
โยมที่เราอยู่บ้านพระ บ้านนั้น ร่วมโมทนา
เมื่อมีขันติแล้วก็ต้องมีวิริยะ
ต่อต้านอนุสาวรีย์ประจำราชการเป็นรัฐเป็นผู้เนาะเอาส่วนโยมเอาผู้ใดที่ว่า
แบบนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐเนาะพี่น้อง มื้ออื่นวันที่ยี่สิบเจ็ด
มีจิตใจใส่ศรัทธาจะร่วมโมทนาต่อยอดจะเรียนเชิญเจริญพรได้
เพิ่นจะมีการแห่ปราสาทผึ้งเนาะ เวลาประมาณ หนึ่งโมงตอนบ่ายเนาะ
ก็คือประเด็นมีการให้หาว่าอย่าลืมอย่าพลาดอย่าลืมอย่าพลาดมื้อเวลาบ่าย หนึ่งโมงเวลาบ่ายหนึ่งโมงสองโมงก็จะได้มีการให้ปราสาทผึ้งที่ว่าเป็นประเพณีที่ว่าคนลาวได้เอามือเนาะออกเป็นกันยอดก็ถือว่า
โอ้องค์พระธาตุงามอีหลีพี่น้องเอ้ยเป็นประดับประดา เพิ่นหากระทาสีใหม่เนาะก่อนสิเปิดงาน
เวลาบ่ายหนึ่งโมงสองโมงเวลาบ่ายหนึ่งโมงสองโมงนี่ก็ถือว่าเป็นการเข้า
แต่เราก็อย่าไปคิดเวลามีสิ่งใดผิดพลาดจากเข้าไป เออเราก็มาห่วงหาอะไรตัวเราก็รู้อยู่มันบ่เที่ยง มัน มันเกิดขึ้นแล้วเมื่อเมื่อใดมันก็ดับเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา สลายเป็น ความเก่า ก็มาศึกษา
เนาะพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ ที่บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวชมเนาะบางส่วนบางจุดเนาะบางมุมเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้เนาะบ่าวสอนก็ขอจบคลิป
เออ
นี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ได้
คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ
ได้ต่อ จากเฮา เอาแต่พี่น้องพาลูกพาหลานมา
ในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายด
เออี เที่ยวกราบนมัสการ มาเยี่ยมยามถามข่าวกันพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดว่าสัน พี่น้องทั้งเมืองหินปูนพี่น้องทั้งเมือง